วังปริงแคมป์ทุ่งสงครับผม เมื่อคืนเราพักที่นี่แล้วเช้านี้นะครับ น้ำครับน้ำมาแล้ว มาดูน้ำแล้วก็ชั่งใจนะเราจะไปยังไงนะ น้องเจ้าของลานบอกว่ามีทางไปครับพี่เป็นทางข้ามสะพาน ไปอีกทางหนึ่งครับไปด้านหลังครับนี่ครับ แล้วเราก็จัดการเลยครับไม่รอช้าครับ จัดกระเป๋าขึ้นรถออกปั่นครับ กล้องวันนี้นะครับเราปั่นกลางฝนนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กราบขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับนะ นี่ครับสะพานที่น้องเขาบอกนะครับให้มาทางนี้ แล้วเราถึงจะผ่านไปได้นะก็โอเคครับน้ำ ก็ถือว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับ ก่อนที่จะขึ้นถนนสายเส้น 403 นะครับมีน้ำท่วมขัง เป็นบางจุดนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ลุยน้ำนะครับวันนี้ ถนนเส้น 403 ครับ ไปไหนเอ่ยซ้ายมือครับซ้ายมือไปนครนะครับขวามือเป็นสุราษฎร์นะครับแยก เราปั่นเส้น 403 นี้ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะหาทางเชื่อม เข้าไปยังในหมู่บ้านนะครับ ได้ทางเชื่อมเข้าหมู่บ้านแล้วครับ
ก็อยู่ข้างบนบอกว่าของยาวมากแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ออกมา
อ๋อ อันนี้โอวัลตินเหรอ
มีค่ะโอนตินมีน้ำชากาแฟค่ะแล้วก็โอนติน
น้ำชาดีกว่า วันนี้เหรอ
คือมาถึงร้านตัวเดียวกันลูก
ชื่อหลานนั่นนะมาตินผมชื่อหมาชื่อไอติม ทำไปทำมาเรียกกองจองกันเลย
คุณพี่ผู้หญิงบอกว่ามื้อนี้พี่เขา เป็นเจ้ามือครับขอเลี้ยงมื้อนี้แล้วกันนะครับ
ไม่ลาไปเร็ว
ขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับ ไปกันต่อครับผม ที่นี่สถานีช่องเขาที่นี่สถานีช่องเขา รถไฟยังไม่มาถ่ายรูปได้
สวยเนาะ คนไทย ครับ นะ พยาสวยจริงตรงนี้ ครับ มาไปกันไหม ไป ชะอวด ถ้าว่าไม่ขั้นเบิร์ดก็ไปเรื่อยๆ ครับ ครับครับครับ
น้ำป่าไหลมาเป็นทางสวยดีครับ
โอ้สูง โอ้สวนยางน้ำท่วม แถวพวกนี้น้ำท่วม
ทางเข้าสถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทอง ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมทางขนาดนี้นะ แต่ว่ามาแล้วครับ มันเป็นระหว่างทางก็ต้องลุยครับ ตรงนี้น้ำประมาณ เกือบๆจะหัวเข่าครับตรงนี้ สั้นๆครับ ประมาณ 50 เมตรครับ50 เมตร 20 เมตรนะครับ แต่มันมีหลายช่วงหลายจุดกันเลย ครับ ไปกันต่อครับ ไปได้ครับ ประมาณนี้โอเค พอลุยกันได้ ตรงนี้ไม่รอดครับ จอดแล้วก็เข็นครับ ผ่านมาได้ทุลักทุเลครับจำแล้วครับไม่มาแล้วครับทางแบบนี้
ไม่น่าใช่แล้วทางนี้ เข้าป่า ไปบ่ได้
อีก 8 กิโลเมตรถึงชะอวดครับแต่เราไปไม่ถึงแล้วครับขออนุญาต พักแถวนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นสถานีรถไฟบ้านตูนนะครับ เราจะข้ามทางรถไฟไปเพื่อจะหาที่พัก เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักจริงๆครับขออนุญาตพักแค่นี้ก่อนนะครับ ระยะทางที่เราปั่นวันนี้ก็ประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับก็พอแค่นี้ครับ พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้คลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับสวัสดีครับผม